มาดูกันค่ะว่าวันนี้จะมีอะไรที่จะนำโชคให้พวกคุณบ้างเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอแก้วแม่นชัวร์นะคะเป็นยังไงกันบ้างทุกคนสบายดีกันไหมคะแล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองดีๆช่วงนี้โควิดระบาดก็ต้องระวังดูแลหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะล้างด้วยน้ำสบู่ประมาณ20วินาทีขึ้นไปนะคะแล้วก็ใช้พวกน้ำยาทำความสะอาดตามข่าวได้เลยพวกมันมีไฮยีนไฮเตอร์ผสมน้ำถูภายใน1นาทีเชื้อโรคตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องดูแลกันด้วยเนาะวันนี้ แล้วถ้าใครสนใจนะคะแก้วมีแมสผ้าเนี่ย มีอยู่3สีมีดำมีเขียวแล้วมันมีชมพูอ่อนเหมือนออกขาวอะค่ะสนใจมีอยู่3สีนะสั่งได้เลยที่โทรมาหาที่เลขาแก้วก็ได้ค่ะเนี่ยเดี๋ยวน้องเขาจะบอกเนี่ยมี3สีนี้นี่เดี๋ยวนะ นี่3สีนี้นะคะมันอาจจะดู เนี่ยประมาณนี้นะคะก็หรือโทรมาที่เบอร์เลขาได้เลยเลขาเขาจะมีรายละเอียดแมสผ้าอยู่นะคะอันนี้เป็นผ้าสเปนเน็กกันน้ำนะคะก็ถือว่าโอเคอยู่เดี๋ยวใส่ให้ดู นี่จะประมาณนี้หายใจออกไม่บางมากจนน่าเกลียดแล้วก็กันน้ำได้นะคะ ถือว่าโอเคอยู่ถ้าใครสนใจก็สั่งโทรมาจองที่แก้วหรือโทรมาที่เบอร์ตรงนี้ได้เลยค่ะเบอร์เลขาเพราะน้องเขาจะเป็นคนรับเรื่องน้องเอ๋น้องจอยนะคะจะเป็นคนรับเรื่องก็สนใจสั่งได้ผืนละ20 บาทค่ะซื้อยกโหลยิ่งประหยัดยิ่งถูกเนาะเนี่ยมีอย่างเงี้ยเนี่ย นี่ค่ะหรือจะเป็นสีเขียว เห็นจอยกับเอ๋บอกว่าสีเขียวขายดี เพราะบางคนไม่ชอบใส่สีดำไงเนี่ยก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าสนใจก็สั่งกันได้เลยเนาะ ก็มันสามารถมันประหยัดกว่าแมสผ้าค่ะซักแล้วมันก็ใส่ใช้ซ้ำได้อีกเนาะก็ฝากกันด้วยมี3สีมีชมพูอ่อนนะคะเนี่ยอ่อนจนเหมือนขาวเลยแล้วก็สีเขียว นี่แล้วก็ สีดำนี่ฝากด้วยนะคะผืนละ20 บาทใครสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยที่ 063-635-5512 ก็บอกน้องเอ๋ไปน้องจอยไปว่าสนใจผ้าแมสปิดจมูกนะคะเดี๋ยวน้องเขาจะให้รายละเอียดไปซื้อเยอะมีราคาส่งให้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้นะอย่าลืมนะแล้วก็ถ้าถูกใจคลิปก็กดแบ่งปันบอกกันต่อกันไปคุณจะได้เฮงไปได้ด้วยกันนะคะใครกดไลค์กดแชร์มากก็ขอให้เฮงๆรวยรวยรวยค่ะ แล้วก็ถ้าโทรจองคิวก็เบอร์นี้เช่นกันโทรได้เลยนะคะก็ยังรับดูดวงปกติค่ะแล้วก็ถามว่าราคาโปรโมชั่นยังมีไหมก็ยังมีอยู่ถ้าใครสนใจก็ถามที่เลขาหรือน้องเอ๋น้องจอยได้เลยนะคะ หรือจะไลน์มาถามก็ได้ มาเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเลขนำโชคของวันที่ 9 เมษายนกันดีกว่าเนาะใครหลายๆคนรอช่วงนี้แก้วรู้นะคะอย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจ YouTube IG อะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็กดส่งคลิปต่อได้เลยนะคะมาเริ่มกันที่ กลุ่มวันที่ซื้อเลขสมุดบัญชีเงินฝากแล้วจะได้โชคนะคะมีอยู่2วันนั่นก็คือวันพฤหัส นะคะให้ซื้อสมุดบัญชีเงินฝากที่เป็นเงินเก็บย้ำนะคะคนเกิดวันพฤหัสให้ซื้อบัญชีเงินฝากที่เป็นเงินเก็บแล้วจะมีโชคมีลาภค่ะ ซื้อกันแบบมีพอประมาณซื้อแบบมีสตินะคะซื้อเลขท้าย2ตัวพอห้ามโลภนะคนเกิดวันพฤหัสอีกวันนั้นก็คืออีกวันหนึ่งก็คือวันอาทิตย์นะคะแต่วันอาทิตย์ให้กดให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ เลขบัญชีที่มีเงินเข้าออกบ่อยที่สุดเยอะที่สุดต่างกันนะวันพฤหัสบัญชีเงินฝากอันนี้บัญชีที่เข้าและออกบ่อยที่สุดค่ะเพราะจะเป็นบัญชีที่ให้โชคให้ลาภของคนวันอาทิตย์นะคะนะจบไปแล้วนะพวกเลขกลุ่มบัญชีเงินก็คือวันพฤหัสกับวันอาทิตย์อีกกลุ่มจะเป็นเลขเกี่ยวกับยานพาหนะมี3วันนะ นั่นก็คือวันจันทร์ได้ไพ่พระนางสุรัสวดีชายาของพระพรหมนะคะวันจันทร์แล้วก็วันอังคารได้ไพ่พระโคนนทินะคะพาหนะของพระศิวะและใบที่3คือพระพายนะคะ ใบที่3พระพายเนี่ยก็คือคนเกิดวันศุกร์นะคะย้ำนะคะจันทร์อังคารศุกร์เป็นกลุ่มที่ซื้อเลขยานพาหนะเลขการเดินทางจะมีโชคมีลาภย้ำเลยนะคะจันทร์อังคารศุกร์3วันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเดินทางยานพาหนะจะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่เลยนะคะแต่แนะนำว่าให้ซื้อเป็นเลขท้าย2ตัวหน้าสมมติมีตั๋วรถเมล์หรือตั๋วรถที่จะใช้ให้เลือกซื้อ2ตัวหน้าแต่ถ้าไม่มีซื้อทะเบียนรถให้ตัดซื้อ2ตัวหน้าสมมติจะเป็น1กไก่คอควายนู่นนี่นั่น1กไก่กคอควาย1790ก็ให้ซื้อ1 1 7อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้3ตัวหน้าถ้ามีตัวอักษรก็ให้ตัดออกนะคะจะได้มีโชคมีลาภนะคะย้ำนะคะคนเกิดวันจันทร์วันอังคารและวันพฤหัสนะคะ มาดูอีกกลุ่มหนึ่งที่ซื้อเลขของ บุพการีแล้วมีโชคอันนี้คือมันมีวันเดียวเลยแหละก็คือเลขเกี่ยวกับคุณพ่อนะคะนั่นก็คือวันเสาร์วันเสาร์ได้ไพ่พระศิวะนะคะแนะนำว่าคนที่ได้ไพ่พระศิวะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อเบอร์มือถืออายุ จะดีมากเลยหรือถามคุณพ่อก็ได้ว่าชอบเลขอะไรคนวันเสาร์จะได้โชคจากคุณพ่อ นะคะส่วนคนวันพุธที่ยังไม่พูดถึงนะคะวันพุธได้ไพ่พระกามเทพแนะนำนะคะคนที่ได้ไพ่กามเทพให้ซื้อเลขคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านหรือเลขลูกรักลูกคนเล็กนะคะแต่ถ้าเราไม่มีใครเราอยู่คนเดียวก็ซื้อเลขตัวเราเองค่ะเพราะว่ามันเป็นเลขเกี่ยวกับอายุเนาะฉะนั้นต้องซื้อนะคะขอ ย้ำนะคะ การซื้อหวยทุกครั้งต้องมีสติอย่าโลภซื้อแบบพอประมาณ แล้วถ้าถูกแล้วก็อย่าลืมแบ่ง 10% ไปทำบุญเมื่อเช้า แก้วไปทำบุญใส่บาตรนะคะ แล้วก็ไปให้อาหารปลาเลี้ยงขนมปังปลามาเอาบุญมาฝากทุกคน ใครที่โอนตังมาร่วมทำบุญก็ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยสาธุขอให้พวกคุณเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยถูกหวยกันอีกนะคะ แล้วที่สำคัญขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองช่วงนี้ต้องมีสตินะคะ อย่าวิตกกังวลจนเกินไป วันนี้แก้วไปก่อนนะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ